EP 2 แล้วจ้า กว่าจะถ่ายทำเสร็จ กว่าจะตัดต่อเสร็จชุลมุนวุ่นวายมากเลยครับ EP นี้ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พายุเข้าภูเก็ตหนักมาก แล้วก็โอ้โหฝนตกเกือบทุกวันเลยทีเดียว บรรยากาศเช้านี้แจ่มใสมากๆนะครับ เหมาะแก่การ ออกไปเที่ยวกันนะครับ เราก็ซิ่งกันแต่เช้าเหมือนเดิมครับ 3 ล้อเหมือนเดิมนะครับ พาลูกมา 2 คนกับภรรยา 1 คนเหมือนเดิมนะครับ ขับรถชมบรรยากาศ วันนี้เราออกแต่เช้านะครับ เราจะไปกันที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่จังหวัดภูเก็ตครับ ซึ่งอยู่ในกระทู้นี่เองนะครับ ถ้ามาจากตลาดสีกอ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ถ้ามาจากวัดกระทู้ พิพิธภัณฑ์จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ขับมาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ ชมบรรยากาศข้างทาง ซึ่งบรรยากาศข้างทางคือดีมากจริงๆนะครับ ถ้าว่างๆก็อยากให้มานะครับ ก็จะเห็นป้ายพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวขวาเข้าไปเลย นี่ผมเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนเลี้ยวนะครับ เพราะว่าลืมถ่ายนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ พิพิธภัณฑ์เนี่ยทางเข้าจะติดกับสนามกอล์ฟนะครับ EP นี้เราค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะครับ เพราะว่าทางที่เราเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ปากซอยปากทางที่เราเลี้ยวเข้าไปนะครับจนกระทั่งถึงตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 4.6 กิโลเมตรนะครับ 4.6 กิโลเมตร แล้วทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยว แล้วก็ลาดชันบ้างในบางช่วงนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ปกติหรือเป็นรถยนต์ปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ แต่ พวกผมเนี่ยมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยขับ 3 ล้อมานะครับ แล้วก็บรรทุกลูกมาด้วยนี่คือขึ้นมา จุดสูงมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องลง ก็คือทางลงก็เป็นทางคดเคี้ยว ต้องอาศัยความชำนาญในการขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างมากนะครับ แล้วผมเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะระวังนะครับ ก็คือค่อยๆขับไป ค่อยๆขับไป จะเห็นว่ารถคันอื่นได้แซงไปหมดแล้ว ผมเหยียบเชื่อไหมว่าผมเหยียบไม่ถึง 40 ประมาณที่ 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ค่อยๆไปครับไม่รีบนะครับ เพราะว่าเราไม่ชินทางด้วย และเพิ่งมาครั้งแรกด้วย ไม่เคยมาสำรวจก่อน ผมอะเวลาจะทำเทป EP ไหนก็แล้วแต่จะไม่เคยมาสำรวจก่อนนะ ก็คือดูใน Google แล้วก็มาเลยนะครับ แล้วก็อาศัย Google Map มาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ขับรถมาเรื่อยๆ
บรรยากาศก็คือแบบว่าร่มรื่นนะครับ มีแดดส่องมาด้วย จริงๆต้นไม้เยอะมาก เพราะว่ามันอยู่บนภูเขานะครับ เราก็ขับชมวิวนะครับ สูดหายใจเข้าปอดเป็นอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะครับ เห็นทางไหมครับ รถเลี้ยวรถคดเคี้ยวเหมือนงูนะครับ เหมือนงูนะครับ ในกระจกรถแอบเห็นตากล้องด้วยนะครับ ตากล้อง บอกว่าให้ลดความเร็ว แต่ผมก็คือถ้าลดก็คือ เต่ากัดยั้งนะทีนี้นะครับก็ขับไปเรื่อยๆนะต้องอาศัยความระวังนะครับ อย่างมากแล้วก็ความชำนาญ ถ้าเราไม่มีความชำนาญเนี่ยเราก็ค่อยๆขับนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ นะก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามทางนะครับ ทีนี้เราจะเห็นทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นป้าย
ก็จะถึงแล้วนะครับ เห็นป้ายพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่แล้วนะครับพอขับไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเห็น ป้ายทางเข้าพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ตนะครับ ทีนี้เราขับเข้าไปก็จะทางก็จะลาดชันนิดนึงนะครับ ขึ้น สูงพอสมควรนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็น สวนเฉลิมพระเกียรติร.9 นะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ตอนนี้เราขึ้นไปอยู่ข้างบนนะแล้วก็ขับขึ้นไปชันมากพอสมควร ขึ้นไปทางด้านขวามือจะเป็นในส่วนของการแสดง ทางด้านนอกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับของ เครื่องใช้ในการที่จะ นี่นะครับ ในการทำเหมืองแร่นะครับ แต่เราจะเข้าด้านในนะครับ ถึงแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ตครับ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ตนะครับ ตั้งอยู่บริเวณเหมืองแร่เก่าท่อสูงในเนื้อที่ 400 ไร่นะครับ อาคารของพิพิธภัณฑ์มีรูปแบบของศิลปะชิโนโปรตุกีส 1 ชั้นครึ่งนะครับ ผสมผสานกับลายปูนปั้นอย่างกลมกลืนและงดงามจึงมีการเรียกอาคารนี้ว่าอังมอเหลาในหัวเหมือง ภายในนะครับมีการจัดนิทรรศการแบบกึ่งมีชีวิต โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือการจัดแสดงภายนอกอาคารประกอบด้วยรางเหมืองแร่ ลานเรียนรู้กลางแจ้ง ขุมเหมือง เครื่องมือและอุปกรณ์การทำเหมืองแร่นะครับ เวลาที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือพอดีเลยนะครับ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะครับ จะเปิดทำการเวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาของทุกวัน ค่าเข้าชมคนไทยผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 20 บาท ถูกมากเลยนะครับ ส่วนต่างชาติผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาทครับ การเดินทางจากกรุงเทพใช้เส้นทางสายธนบุรีปากท่อทางหลวงหมายเลข 35 และต่อด้วยทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษมผ่านจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา และถึงจังหวัดภูเก็ต
นี่นะครับก็มีกฎระเบียบนะครับ ห้ามจับห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปห้ามสูบบุหรี่และที่สำคัญห้ามถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ เพื่อเป็นความรู้เนาะมีดีบุกผสมโลหะจำหน่ายด้วยนะครับ ในราคา 99 บาทนี่นะครับ ก็ได้ นี่นะครับโบชัวมา 1 ใบคนละ 1 ใบนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยจ้ะ มั่นใจมากว่าตัวอยู่ทางด้านหลังนะครับ วิ่งกันตับแลบเลยปรากฏว่าประตูไม่ใช่จ้า <laughs> ประตูอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยต้องย้ายมานะครับ ตรงนี้เลยนี่
ส่วนที่ 2 ก็คือเปิดม่านฟ้าเกาะพญามังกร การจัดแสดงภายในอาคาร มีการจัดแสดงประวัติความเป็นมาของการทำเหมืองแร่ดีบุกและวิถีชาวเหมืองนะครับ มีห้องจัดแสดงนิทรรศการในอังมอเหลาตึกในหัวเหมืองหรือบ้านเศรษฐี ประกอบด้วยห้องต่างๆ ดังนี้นะครับ 1ก็คือห้องในหัวเหมืองนะครับ
ก็เปิดไปเลยนะครับ แอร์เย็นมากนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ โพทองนะครับ รถโพทอง
ห้องเศรษฐีเจ้าของเหมืองแร่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวภูเก็ตด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างชิโนโปรตุกีสในจังหวัดภูเก็ต การจัดตกแต่งสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านในหัวเหมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน ผสมกันอย่างลงตัวทั้งสิ่งของเครื่องใช้ประดับตกแต่งบ้านโต๊ะบูชาหน้าพระและการตกแต่งหน้าพระที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตไทยจีนในจังหวัดภูเก็ต ห้องเรืองธรณีจัดแสดงระบบสุริยะจักรวาลการกำเนิดโลกสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการของมนุษยชาติรวมทั้งการเกิดหินดินแร่ ที่เป็นที่มาของการทำเหมืองต่างๆ
ก็เข้าไปดูด้านในก็จะมีในส่วนของหินแร่ฟอสซิลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ มีดดาบโบราณนะครับ ก็จะมีพวกประตูโบราณนะครับ
ห้องปฐพีเหมืองแร่จัดแสดงนิทรรศการประวัติของเหมืองแร่ชนิดต่างๆ เช่น เหมืองแล่น เหมืองปล่อง เหมืองรู เหมืองอุโมงค์ เหมืองหาบ เหมืองสูบ เหมืองฉีด และเหมืองเรือขุด
เอาจริงก็ แอบหลอนๆเหมือนกันนะ เพราะว่าเข้าไปก็มีเป็นหุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็น่าสนใจจริงๆแล้วถ้าไม่มี คนแนะนำเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับ จากตัวป้ายนิเทศที่เขาแปะไว้ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ทำได้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของเหมืองจำลองด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรางเหมืองแร่นะครับ นี่เหมืองจำลองคือแบบ เห็นภาพเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ศึกษาหาความรู้ต่างๆนะครับ อันนี้เหมืองหาบนะครับ ก็สามารถที่จะมาศึกษาหาความรู้ได้เลยนะครับ ที่นี่ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในก็ต้องบอกว่าของผมไปนี่ก็คือไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะครับ จริงๆแล้วสถานที่แบบนี้นะน่าจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะๆเนาะนะครับ จะได้แบบว่ามีความรู้ทางด้านภูมิประเทศของไทยเราด้วยนะครับ เนี่ยคือผมชอบมากนะไอ้ประเภทแบบว่าจำลองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมืองฉีดนะครับ เหมืองฉีดนะ ก็มีภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยด้วยนะครับนักท่องเที่ยวควรจะมาเยอะๆนะจริงๆแล้วแบบนี้นะครับ อย่ารอให้ แบบต้องให้โรงเรียนพามาทัศนศึกษาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ มาเที่ยวแบบนี้ดีกว่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เด็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแบบนี้นะครับ ก็จะไปเที่ยวตามผับ <laughs> ตามบาร์นะครับ ตามสวนสนุกอะไรอย่างนี้มากกว่านะ แต่จริงๆแล้วผมว่าแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะพาลูกๆมาเที่ยวได้นะครับ ถือว่าเป็นการเสริมสร้างความรู้ให้กับเขาด้วยนะครับ นี่นะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนะครับ เป็นเรือเขาเรียกว่า อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ อันนี้เป็นเรือลำแรกของโลกนะครับ เป็นเรือ นี่นะครับ เหมืองเรือขุดลำแรกของโลกนะครับ นี่นะเด็กๆก็ให้ความสนใจพอสมควรนะ อันนั้นเป็นจำลองนะครับ จะบอกว่า เหมืองเรือขุดอะไรเล็กขนาดนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเป็นแค่จำลองมานะครับ ก็นี่นะครับเหมืองเรือขุดแร่ลำแรกของโลกนะครับ เหมืองเรือขุดนะครับ เรือขุดแร่ลำแรกของโลกนี่จะเป็นแบบนี้เลยกลไกเป็นแบบนี้เลยนะครับ
4 ห้องเปลี่ยนแปล แร่ธาตุ แสดงขั้นตอนการถลุงแร่ โรงงานถลุงแร่ดีบุก และผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากแร่ดีบุก ตัวอย่างแร่ดีบุกต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแร่สาธิตการทำความสะอาด รวมทั้งให้มีการทดลองฝึกปฏิบัติการแปรรูปด้วย
ในนี้ก็จะมีพวกแร่ต่างๆนะครับ แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงเป็นภาพประกอบนะครับ การ ขุดเหมืองแร่สมัยก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมีเตานะครับ มีให้ดูของจริงเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งภาพถ่ายนี่นะครับ ก็จะมีลูกๆก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็จะ มีหลายๆช่องนะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการให้ความรู้ที่เห็นภาพจริงนะครับ เห็นภาพจริงแล้วก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในบทเรียนได้นะครับ แล้วก็ต่อยอดความคิดของเขาได้ในอนาคตนะครับ ก็จะมีแร่ต่างๆ ตัวอย่างแร่ต่างๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ทางด้านฝั่งนี้นะครับ จะมีตัวอย่างแร่ต่างๆนะครับ นี่เนี่ยเป็นแร่ดีบุกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ หลายแร่นะครับเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ ตัวอย่างต้องบอกว่าทุกอย่างมันโอเคมากๆนะครับแต่ทีนี้เราก็ไปอีกห้องหนึ่งกันดีกว่าครับ
5. ห้องชาญฉลาดนาวาชีวิต นำเสนอการย้ายถิ่นฐานการติดต่อค้าขายทางเรือสำเภา เป็นท่าเรือที่สะท้อนภาพชีวิตของชาวจีนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแสวงโชคที่เกาะภูเก็ต ฉายวิดีทัศน์เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ประเพณีพ้อต่อ ประเพณีกินผัก วิถีชีวิตชุมชนกะทู้ในปัจจุบัน
ห้องนี้เด็กๆก็คือจะสนุกกันมากนะครับ ก็จะมีในส่วนของจำลองเรือนะครับ แล้วก็ ที่อยู่นะครับ ที่อยู่บนเรือนะครับสำหรับผู้ที่อยู่บนเรือว่ามีวิถีชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสมือนจริงมากๆนะครับ นี่ก็คือน้ำนะครับ น้ำปลอมนะลงไปเดินได้นะครับ นี่ ลูกชายก็จะลงไปพิสูจน์นะว่าเป็นน้ำจริงหรือน้ำปลอมนะครับ นะโอ้โหก็ต้องบอกว่าลงไปนอนกันในน้ำเลยทีเดียว นะชักดิ้นชักงอชักดิ้นชักงออ่ะว่ายน้ำไปเลยว่ายไปเลย ว่ายกันอืเอาเข้าไปเอาเข้าไป นะเพราะว่าน้ำจริงๆนี่คือเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับว่ายไม่เปิดรับแลม่านฟ้าเกาะพญามังกรนะครับ เข้าไปนะครับ ในห้อง นะครับ แล้วก็ นี่แอบตกใจนิดนึงตอนแรกเข้าไปนะครับก็มีคน นอนอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนจริงมากแต่เป็นคนปลอมนะครับเป็นหุ่นนะครับเป็นหุ่น นะครับก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือบรรยากาศแล้วก็มีประวัตินะครับต่างๆมีห้องฉายวิดีทัศน์นะครับเสร็จแล้วก็จะไปในส่วนของนี่เลยวิถีชีวิตนะครับ ของคนในสมัยนั้นนะครับก็มีให้ทดลองเล่นนะจริงๆนะก็มีร้านค้าร้านขนมจีนนะครับน้ำยานะครับนี่
ห้องวิถีชีวิตแสดงวิถีชีวิตย้อนอดีตความเป็นอยู่ของชุมชนไทยจีนสมัยที่เหมืองแร่รุ่งเรืองมีตลาดการค้าต่างๆศาลเจ้าการละเล่นพื้นบ้านและอาชีพต่างๆของชุมชนไทยจีน
มาถึงตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆเลยนะ ก็เหมือนเราอยู่ในฉากหนึ่งของการ ถ่ายทำละครพีเรียดเลยต้องบอกว่าต้องขอชื่นชมคนที่ทำพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาจริงๆนะครับมองเห็นภาพ การใช้ชีวิตวิถีชีวิตของ ชาวภูเก็ตในสมัยนั้นจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้แล้วก็ตื่นเต้นนะครับรายละเอียดคือเหมือนมากนะครับร้านค้านะครับร้านขายยานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ การฉายหนังตะลุงโรงงิ้วนะครับแล้วก็ศาลเจ้ากระทู้นะรวมไปถึงในส่วนของ ห้อง กัญชานะครับมีด้วยนะห้องกัญชามีด้วยนะครับเราต้องบอกว่าโอ้โห มันคือดีนะครับมันคือดีต่อใจจริงๆนะครับการมาพิพิธภัณฑ์ในครั้งนี้รู้สึกว่าเราคุ้มมากๆนะครับ
ห้องเยี่ยมยลวัฒนธรรมนำเสนอความเจริญด้านอารยธรรมการแต่งกายความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรมการก่อสร้างตัวอย่างเสื้อผ้าการแต่งกายแบบบาบาย้อนอดีตประเพณีวัฒนธรรม สายสัมพันธ์ไทยจีนจดหมายเหตุเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองแร่ ห้องเลิศล้ำภูมิปัญญาบริการห้องสมุดที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองแร่ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นมีหนังสือทุกประเภทให้ศึกษาค้นคว้าและวิจัยท้องถิ่น มีคอมพิวเตอร์และบริการอินเทอร์เน็ตแก่นักศึกษานักท่องเที่ยวนักวิจัยและประชาชนทั่วไป
จบ EP แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะครับในช่อง BD ป๋าพาเที่ยว EP หน้าเราจะไปกันที่เขาหลักนะครับที่หาดคึกคักต้องบอกว่าไปกันแบบว่าเร่งด่วนเลยทีเดียวเพราะเรามีแผนจะไปน้ำตกกระทู้แต่ว่าต้องเปลี่ยนทริปเป็นเขาหลัก นะครับจะสนุกแค่ไหนนะครับแล้วก็จะไปสอยเงาะกันด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้ใน EP หน้าครับขอบคุณครับ